หลักใหญ่จริงๆในการเจริญพระกรรมฐาน นั่นก็คืออันดับแรกพยายามทรงจิตให้เป็นสมาธิให้มาก ในการทรงจิตเป็นสมาธินี้ <coughs> จะต้องทรงอยู่ตลอดการตลอดสมัย ไม่ใช่ว่าพอทำเลยอันดับต้นไปแล้วเราทิ้งสมาธิ ถ้าทิ้งอารมณ์สมาธิก็หมายถึงว่ากรรมฐานของท่านพัง เหมือนกับบ้านที่ไม่มีเสาย่อมไม่เกิดประโยชน์ ฉะนั้นบ้านที่จะทรงอยู่ได้ก็ต้องอาศัยเสาเป็นสำคัญ ศีลเหมือนกับพื้นดิน สมาธิเหมือนกับเสา วิปัสสนาก็เหมือนกับโครงของบ้านรูปร่างของบ้านสิ่งประกอบ ข้อนี้มีอุปมาชั้นใด นักเจริญพระกรรมฐานถ้าจะได้ดี อันดับแรกก็ควรมีศีลบริสุทธิ์ ถ้าศีลไม่บริสุทธิ์ ก็หมดทางกันสมาธิวิปัสสนาญาณเกิดไม่ได้ แต่ทั้งนี้ก็ต้องเว้นไว้แต่ว่าพวกฌานโลกี พวกฌานโลกีแต่ว่าเป็นฌานที่เอาดีไม่ได้แล้วก็ศีลดีบ้างไม่ดีบ้าง ขณะใดที่มีศีลทรงตัวขณะนั้นก็ใช้สมาธิได้ดี ขณะใดศีลไม่ทรงตัวสมาธิก็ฟั่นเฟือนไป ฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงตรัสว่าฌานโลกีเอาเรื่องแน่นอนอะไรไม่ได้ เป็นฌานประเภทล้มลุกคลุกคลานยังไม่พ้นอบายภูมิ ฌานโลกีที่จะทรงตัวได้ดีก็ต้องอาศัยศีลบริสุทธิ์ เมื่อศีลบริสุทธิ์ศีลเป็นเครื่องรับรองพื้นฐานดีแล้วก็ทรงสมาธิจิตให้ทรงตัว เมื่อศีลบริสุทธิ์สมาธิทรงตัวก็อย่านึกว่าความวุ่นวายมันไม่เกิด มันก็ยังมีอารมณ์เผลอให้มีการวุ่นวายขึ้นมาได้ การทรงสมาธิ มีความสำคัญอยู่ ความจริงเราศึกษากันทางด้านจริตหก และจรณะสิบห้า แล้วก็ต่อมาก็มีอิทธิบาทสี่พรหมวิหารสี่ซึ่งเป็นพื้นฐาน ความจริงถ้าเรามีความเข้าใจในจริตหก แล้วก็มีจรณะสิบห้าครบถ้วน มีอิทธิบาทสี่ครบถ้วน มีพรหมวิหารสี่ครบถ้วน ตามที่เราฟังกันเสมอๆถ้าครบจริงๆการวิตกกังวลเรื่องจิตพล่านออกนอกลู่นอกทางก็ไม่ต้องมีกัน แต่นี่เราไม่สามารถจะชนะกำลังใจของกิเลสได้ นั้นเพื่อเป็นการศึกษาให้ง่ายตามแบบฉบับที่เขาฝึกกันมา นั่นก็คือไม่ยอมแพ้กิเลส แต่คำว่ากิเลสนี่เราไม่ยอมแพ้นะมันตั้งใจได้ แต่เขาจะเอาจริงๆมันก็แพ้มันเหมือนกัน แต่ก็อย่ายอมแพ้ประเภทยกธงขาว เพราะว่าถ้าเรายังไม่ถึงอรหัตผลเพียงใด อารมณ์ที่มันเผลอ ให้กิเลสเข้ามาย่ำยีจิตย่อมมีเป็นของธรรมดา แต่สำว่าผู้ทรงฌานก็ดี ผู้ทรงวิปัสสนาญาณคือใช้ปัญญาพิจารณาไว้เสมอก็ดี เราถือว่าแพ้ก็แพ้ไม่นาน เพราะว่าสติสัมปชัญญะสมบูรณ์